ลักษณะอัตลักษณ์ที่ที่โดดเด่นของควายไทยก็คือตัวนี้นะครับ ตาแต้มนะครับ ตาแต้มมีสองสองตาสองฝั่งเนี่ยเป็นตาสีขาว ตาแต้มแก้มจ้ำก็คือแก้มมีสีขาวอีกอ่าหนึ่งสองสามสี่นะครับ ตรงนี้ก็ห้าหกเจ็ดจุด จุดสุดท้ายก็คือจุดที่ต้องมีต้องมีจุดตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ จุดตรงนี้หนึ่งจุด ตัวนี้อัตลักษณ์ที่ครบสมบูรณ์นะครับ อ่องคออ่องคอที่หนึ่งอ่องคอที่สองตัวนี้เป็นอ่องคอที่สามตัวนี้มีสามอ่องนะครับ คาดขาวสีขาวเนี่ยเขาเรียกอ่องคอ มีสามนะครับ มีสามอ่อง อัตลักษณ์ครบตามนี้นะครับ หัวหัวโหนก ตัวนี้หัวโหนกมาก หัวโหนกเหมือนนกแก้ว หน้าตาเหมือนนกแก้วนะครับ ก็ ก็ถือว่าได้ ครบตามอัตลักษณ์ใส่ถุงเท้าทั้งสี่ข้างนะครับ ถุงเท้าเห็นไหมครับ จะมีก้อนสีขาวขึ้นมาแล้วมีใส่ถุงเท้าคาดคาดสีดำ ตรงนี้คืออัตลักษณ์ของควายไทย แต่ตัวนี้เป็นควายที่สวยที่สุดในบรรดาควายที่เรามีอยู่ในคอกนี้ แล้วก็จะตัวโตที่สุด จะตัวใหญ่ที่สุดด้วย ควายประมาณเป็นหมื่นเป็นแสนตัวกว่าจะได้ออกมาอย่างนี้สักตัวหนึ่งนะฮะ
อย่าลืม Subscribe กดติดตามข่าวสารจากรักบ้านเกิด ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ